สนับสนุนโดยผ้าเบรกเบนดิกซ์มั่นใจทุกครั้งที่แตะเบรก ปวดท้องท้องเสียขับลมแน่นท้องยาธาตุน้ำขาวไทยนคร
คุณอาร์มจำน้องมาร์คได้ไหมฮะ
น้องมาร์ค พี่ตูนศูนย์แล้วเหรอฮะ
นั่นแหละครับน้องมาร์คก็คือเด็กชายปรเมศพุ่มพรนะครับอายุสิบสองปีที่เคยวิ่งตามพี่ตูน
ครับ อืม เซลฟี่ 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 แล้วก็ล้มลงไปนั่นแหละ <chuckles>
ครับ ล่าสุดนะครับ น้องมาร์คเนี่ยได้รองเท้าคู่เก่ง อ่าเพราะว่าเป็นรองเท้าที่มีการประมูลมานะครับคุณชูเกียรติผู้ที่ชนะการประมูลรองเท้าคู่เก่งคู่นั้น
อืม ครับ
นะครับเป็นผู้บริหารค่ายรถยนต์ นำเข้ารถหรูแห่งหนึ่ง
ครับ
นะครับประมูลไปด้วยราคา หนึ่งล้านสองแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บาท
รองเท้าหนึ่งคู่เนี่ยนะฮะ
นะครับ อ่ารองเท้าที่พี่ตูนนำไปประมูล
อ่า
ในโครงการ ในโครงการที่หาตังเอามาเสริมเนี่ยนะครับ
เก้าคนละเก้าเนี่ยนะฮะ
นี่นี่
อืม
ปรากฏว่า คุณชูเกียรติตัดสินใจมอบรองเท้าให้กับน้องมาร์ค
โอ้โห
โดยบอกความตั้งใจเอาไว้เลยนะครับประมูลรองเท้าคู่นี้เพื่อมอบให้กับน้องมาร์ค
ครับ อืม
แล้วน้องมาร์คได้รับรองเท้ารู้สึกยังไงไปฟังครับ
รู้สึกตื่นเต้นครับตื่นเต้นที่แบบ ไม่เคยคิดเลยครับว่าจะ มีวันนี้ครับแรงบันดาลใจ เป็น รองเท้าของฮีโร่ของผมครับ
พี่ตูนมีฮีโร่ฮีโร่ของน้องในด้านไหนบ้าง
ความดีครับ
โอ้โหนี่เป็นไง
ฮีโร่รองเท้าของฮีโร่ด้านความดี
ความดีนะ อ่าแล้วรองเท้าคู่นี้เนี่ยนะครับเป็นรองเท้าที่พี่ตูนใช้วิ่งตอนที่วิ่งผ่านสุราษฎร์
อ่า ใช่ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นโครงการนี้ก็เอามาประมูลกับรองเท้าอีกสามคู่แต่ว่าคู่นี้มันสุราษฎร์ไง
โอ้
แล้วน้องเขาสุราษฎร์ไง
นี่ผมเพิ่งสังเกตเห็นตัวเลขคุณสันติสุข
ฮะ
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เขาตั้งใจประมูลให้ได้ตัวเลขนี้
ฮะ
สวยงามอืม
เออ ครับอ้าวนี่ก็รองเท้าของคนดีต้องอยู่คู่กับเด็กที่
ครับ
เป็น แรงบันดาลใจให้กับคนอีกหลายๆคนมันกระตุ้นเตือนจิตสำนึกของคนนะ
ครับ ใช่ นี่คืออนาคตของชาติ
พี่ตูนศูนย์แล้วพี่ตูนศูนย์แล้ว
<chuckles>
อีกเรื่องหนึ่งครับที่วันนี้เป็นข่าวดีแล้วก็เป็นข่าวที่พยายามจะทำให้ความเป็นธรรมเนี่ยเข้าถึงกับคนโดยไม่ได้เลือกว่ายากดีมีจนยังไง
ครับ
ปัญหาของบ้านเราก่อนหน้านี้ก็คือคนจนเนี่ย ต้องเข้าคุกอะ
อ๋อ
เวลาที่ถูกดำเนินคดีไม่มีอะไรไปประกัน
ครับ ใช่
นะครับคุกมีไว้ขังคนจนคนต้องพูดกัน
อืมจะมีคำพูดแบบนี้ออกมา
ปรากฏว่าวันนี้ครับที่สำนักงานศาลยุติธรรมได้มีการลงนามข้อตกลงร่วมกันนะครับระหว่างสำนักงานศาลยุติธรรมกับกระทรวงมหาดไทยครับ กระทรวงมหาดไทยนี่ก็อธิบดีกรมการปกครองมาลงนาม ประเด็นสำคัญอยู่ที่ไหนเป็นการประสานระหว่างศาลยุติธรรมกับฝ่ายปกครอง กำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับโครงการพัฒนาระบบประเมินความเสี่ยงและการกำกับดูแลในการปล่อยตัวชั่วคราวผู้ต้องหาและจำเลยของศาล
อืม
เพื่อให้ประชาชนได้รับการคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพอย่างแท้จริงมากยิ่งขึ้น
ครับ
นะครับประเด็นสำคัญก็คือการใช้เงินทรัพย์สินเป็นหลักประกันเนี่ย
อืม
ก่อนหน้านี้เวลาจะประกันตัวคุณอาร์ม
ครับ
ต้องมีหลักทรัพย์อย่างนั้นอย่างนี้นะครับ
แล้วคนจนล่ะจะทำยังไง
คนจนจะทำยังไงหลังจากนี้ พ่อกำนันพ่อผู้ใหญ่
อา
นะครับซึ่งเป็นคนอยู่ใกล้ชิดภูมิลำเนาของผู้ต้องหาเนี่ย
ครับ
หากเป็นคนยากจน
อืม
คนมีรายได้น้อย กำนันผู้ใหญ่เนี่ยสามารถที่จะไป ประกันตัวให้ได้
คือใช้ตำแหน่งในการประกันให้
ไม่ต้องเอาหลักทรัพย์ไปวาง
อืม
เพราะหลักในการให้ประกันตัวออกมานี่คือ ต้องการให้แน่ใจ
ครับ
ว่าจะไม่หลบหนี
อาใช่
แล้วกำนันผู้ใหญ่อยู่ในภูมิลำเนาอยู่แล้ว
ครับ
ก็ติดตามตรวจสอบว่าเขาจะไม่หนีไปไหน มันไม่ได้หมายความเนี่ยว่าคนไม่มีตังเนี่ย
เออ
จะเป็นคนที่เล่นไม่ซื่อถูกไหม
ครับใช่
อ่าเพราะว่าส่วนใหญ่ไอ้คนที่หนีส่วนใหญ่คนมีเงินทั้งนั้นนะคุณอาม
<chuckles>
อันนี้พูดจริงๆนะ
ใช่ ๆ นี่จริงๆ ครับ
คนจนหนีไปต่างประเทศไม่ได้หรอก
ครับ
ไปเสวยสุขไม่ได้ไงแต่คนรวยอ่ะที่ได้รับการประกันตัวแล้วมีเส้นสายมี connection
นี่สิ
หนีไปอยู่ต่างประเทศได้
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก
ดีมาก
มีการลงนามกัน
แต่คำถามก็คือว่า แล้วถ้าสมมุติว่าตัวกำนันผู้ใหญ่บ้าน เอาตัวเองไปประกันแล้ว แล้วเกิดการหนีขึ้นมาล่ะคุณสันติสุข ทำยังไงดีล่ะคราวนี้
อืม ต้องถอดเอาแหนบ ไปรับประกัน
<laughs> เอาตำแหน่งออกมา
ก็สอดส่องให้ดีก็แล้วกัน
ครับ
สอดส่องให้ดีนะครับอ้าววันนี้รอบไทยเป็นอะไรบ้าง
วันนี้ต้องติดตามหมายข่าวรอบไทยกับคุณวาสนาพงศ์พิชยะครับ
ลำปางซาบซึ้งใจที่โรงเรียนอัสสัมชัญจัดงานสู่อ้อมกอดถอดผ้าเอี้ยมที่นักเรียนชั้นป หนึ่ง เข้าแถวเรียงคู่กับน้องๆอนุบาลสามก่อนที่พี่ๆจะเริ่มถอดผ้าเอี้ยมให้น้องและจูงมือกันเดินรอดซุ้มประตูขึ้นตึกเซนหลุยอาคารเรียนชั้นประถมเพื่อให้เด็กๆนักเรียนอนุบาลสามทุกคนที่จะขึ้นชั้นป หนึ่ง ได้สัมผัสห้องเรียนใหม่ตึกใหม่คุณครูคนใหม่ได้รู้สึกถึงความผูกพันและรักสถาบันสร้างความรักความสามัคคีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องร่วมสถาบันเดียวกันอย่างนี้เรียกว่าพี่น้องไม่ทิ้งกัน
จัดขึ้นมาเป็นปีแรกนะครับ โดยเรามีวัตถุประสงค์ก็คือ ต้องการที่จะให้เด็กนักเรียนอนุบาลสามทุกคนนะครับ ที่ จะขึ้นมาอยู่ป หนึ่งครับได้มาสัมผัส ห้องเรียนแล้วก็ตึกเรียนใหม่
งานแต่ง Digital กับการ์ด สี่จุดศูนย์ บ่าวสาวโชว์การ์ดแต่งงานที่ออกแบบไม่เหมือนใครคล้ายตั๋วเครื่องบินไปเมืองนอกพร้อม คิว อาร์ Code ที่แปะในการ์ดใช้แอปพลิเคชัน ไลน์ สแกนเข้าไปจะพบข้อความเชิญร่วมงานแต่งพร้อมมัลติมีเดียคู่บ่าวสาวเชิญแขกร่วมงานรวมถึงแบบตอบรับสามารถระบุจำนวนคนที่เข้าร่วมเพื่อเจ้าภาพสามารถจัดเตรียมงานให้พอดีถือเป็นการ์ดงานแต่งไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ลุงตู่เห็นคงชอบใจ เพื่อโปรโมทงานนี้หล่อลวกเส้น คุณณัฐยุทธชัยเทพหนุ่มล่ำบึกโพสต์คลิปทำให้สาวๆใจสถานโชว์วิธีการทำก๋วยเตี๋ยวต้มยำสูตรเด็ดแซ่บไม่เบาตั้งชื่อว่าก๋วยเตี๋ยวต้มยำเฟี้ยวเงาะแวะชิมได้นะครับคำถามคือต้องถอดเสื้อโชว์กล้ามลวกก๋วยเตี๋ยวเพื่อโชว์กล้าม ควายเหล็กตกมันแตกตื่นกลางถนนเมื่อควายเหล็กหรือรถอีแตนดริฟต์กลางถนนสมาชิก Facebook ต่อแตนโคกซาซาแพร่คลิปเจ้าของรถกำลังยืนดักขึ้นบังคับรถอีแตนของตัวที่ดริฟต์หมุนรอบตัวเองกลางถนนพยายามอยู่นานระหว่างนั้นผู้ใช้รถใช้ถนนที่เห็นเหตุการณ์เข้าไปช่วยพร้อมจับแฮนด์บังคับยกขึ้นแล้วให้เจ้าตัวขับรถออกไปทันทีเล่นเอาตื่นเต้นกันทั้งถนนเลยเชียว หลวงพี่ฟาสเก้าซิ่งสำล้อเครื่องไปกิจนิมนต์ถึงกับจีวรปลิวสมาชิก Facebook วรนันท์สาระสาลินโพสต์ Facebook ระบุว่าเหตุการณ์นี้เกิดขณะกำลังขับรถกลับจากปากช่องพร้อมติดแฮชแท็กยกมือสาธุไม่ทันพระในคลิปเป็นภาพพระกำลังขับรถจักรยานยนต์พ่วงข้างไปด้วยความเร็วมีป้ายติดอยู่ว่ากระดูกขาไม่ดีเอ็นฉีกซึ่งชาวเน็ตวิจารณ์หนักมากถึงความไม่เหมาะสมไม่รู้ว่าหลวงพี่จะรีบไปกิจนิมนต์ที่ไหนด่วน